สวัสดีค่ะ
ถอย
อยู่กับเราช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่ Channel พูด
จ่ายสวยจ่ายสวย
เพิ่มพลังก่อนออกเดินทางค่ะ
สวยมัน
จ้าก่อนจ้าก่อน ว้าย ใจดี สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใสเพิ่นว่า พ่อหนุ่มเสกนะคะ พ่อหนุ่มเสกโอ้โห พี่ขวัญไปออกงานบ่พี่ขวัญหาย เห็นแต่พ่อหนุ่มเสกอยู่นี่ แรปแรปแรป ขอบคุณแม่อันนะคะ กับแม่หยังอ่อย
จากบุ้ง
เมื่อเช้าแม่ขายเอามาให้ ขอบคุณแม่แม่น้องอุ้มจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณจ้ากันเลยพี่จ้ากัน
ขอบคุณสำหรับอ้อยนะคะ
ไปด้วย
โบสีชมพู
เอาแม่เขามีถุงไพ่ครับอันน้ำติ่ง เอาไพ่ถุงไพ่เป้ครับ
เป็นเคอรี่ดิ เราเจอใคร เราเจอใคร แล้วมุ่งหน้าไปหาใคร มุ่งหน้าไปหาใคร เออเออ
เอามีถุงไพ่ว่า
เออ แหนมตะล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 ะ
ไพ่นี่เขามีถุงไพ่ตะเบียงเลยนี่
เขามีเสบียงติเขามาแต่ทางใด โอ้ มาแต่ขายไอติมกล้วยวะสัน ไอติมรสกล้วยครับ มาแต่ไอติมรสกล้วยครับ เอาซอกซอกเบื้องลาซอกกระเป๋าแม่ยามเป้นะแม่เป้ ยามเป้แม่พี่ปี
เอาหาดี
หอมบ่หอมบ่ หอมบ่
ไพ่จับคือกันต้น
หอมบ่นี่
คนมาตั้งตกใจไม่ได้ติดตรง ผมก็ออกมันจับมัน ตั้งหลินดินจับ
เบยเบย เฮ้จังน้อยพี่ปีสิลักถุงยามคนได้บ่นี่ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ
กินหยาบ่มีกินหยาบ่
อิ่มแล้วว่ากันมื้อแลงบ่ต้องกันนี่กินหญ้ายากเลยนอนเลย
กินน้ำอาบน้ำนอนเลย
เออไปฮอดบ้านอาบน้ำนอนอย่างเดียวครับ
กินหยา บอกเขาเล่าไปตาเสียบ
เนี่ยนี่ไปเลยกล้วย
<laughs> เอา
ไปต่อไปเนี่ย
นี่แหละไปทางนี้แหละนี่
ไป ส่งพ่อกันสามแยกทางสร้างเผือก <laughs> สร้างเผือกอีหลี
มันได้กันยุ่งมันเป็นนี่กิน
เออปันว่าโยนหินไว้อโลดเนาะอยู่ปล่อยไว้หม่องใดก็อยู่นิ่งทิ้งลิ่งอยู่ <laughs> กระเป๋าขวมมาตั้งนี่เสียดปีปีเด้อสิบอกให้
คุณตาเนาะว่าจะไปบายกันบ่ได้ไปบายดอกเป้าเล่นไปน้ำอยู่น้ำ
แม่อย่างเดียวเลยนี่ ไปกินยาอยู่บ้านโอ้ละ
แวะหาหม่องกินเนาะ เพิ่มพลังเพิ่มพลัง เต้ามิ่งว่ะ
ย่างไรระบบลำไส้ใหญ่
<laughs>
มาเรื่อยๆกัน
แวะอยู่กันนี่ แดดอันดึกค่ำ งานจะเข้า6 โมงค่ำ6 โมง
ทำไมหนาวหนาวร้อนเลย
จักฮ้อนจักหนาวดอก บอกบ่ถือก็โลด
นี่เข้าไปหาน้อง
ยังอัน
โอ้ยไป
นั่นมา
บ่ได้ครับคุณแม่ไอ้ผู้ใดผู้เป็นนักทางเงินคุณแม่น้องบัว คุณแม่ไพบูลย์หรือว่า คุณแม่ลำพูน <laughs> แล้วก็บ่มีคนอยู่บ้านนำ
เกล่ำเกล่ำ
ย่าน
เกล่ำผูกอยู่ข้าง น้อง
มันลุ่มที่ขาเพิ่นนำนะ
ว่าท่านมา
เพราะว่ามีคนอยู่สิเบียอยู่บ่มีไผอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีแต่นู่น
ทางพุ่นก็แวะกินของเพิ่นคือกันนั่นเด้อแซ่บหลาย
กินของเพิ่นแซ่บแซ่บกินของอยู่บ้านเนี่ยบ่แซ่บ
หญ้าเพิ่นแซ่บแห้ง ของเจ้าของนี่หลายปานใดก็บ่แซ่บ
เอ้ยแต่แม่นไปหมู่บ้านนำกันนี่คือสิม่วนคัก แตกสะ
ว้าผาลายโผกหัวแม่คือมันหล่อแท้
น้ำโม
เด็กเด็กไทยบ้านเลยนี่ผู้บ่าวไทยบ้านผู้บ่าวไทยบ้านผุ่นเสียงอุ้ม เออ
กระเป๋าหัว
กระเป๋า <laughs> เออ พออุดบ่อยู่พออุดพาแม่ฝาดใสไปหาผู้บ่าวแล้ว
เดี๋ยวค่อยแวะมาไปส่งแหนมตุ้ม
เดี๋ยวค่อยไปมา
เดี๋ยวจังแวะเดี๋ยวจังแวะ
โอ้พ่อเสียงแม่เพิ่นฮ้องโอ้คือกัน
เออ
ว่ามันเสียงผู้ใดเอิ้นนี่
เดี๋ยวจังแวะลูกเดี๋ยวจังแวะ
ผู้เบา
หรือว่ามันเสียงผู้
ไปส่งน้องก่อน
เดี๋ยวก็กลับมาหาสาวอุ้ม
นี่สาวปีเดินมาส่งน้องมิ่งครับถึงบ้านนะครับผม
เฮ้ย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  ไอติมกล้วยนะครับไอติมกล้วยนะครับ
เดี๋ ยวเราก็จะให้มิ่งไป <laughs> ส่งสาวปีที่บ้านแล้วก็ให้สาวปีมาส่งมิ่งที่บ้าน
เอาย่างส่งกันไปส่งกันมาอยู่นี่
ไปส่งมา
ถอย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 
ละเฮา ส่งกันไปส่งกันมาพอดีค่ำมืด
ไปเป็นกระเป๋ากล้วยมาก
เอ้ย
ตัวเพิ่นคือฝ่าวแท้
โอ้ย ไปหอนเฮียนเหรอดิ
โอ้ผุ่นแม่เพิ่นอยู่ข้างหน้าผุ่นกำลังสิไปลงน้ำผุ่น
บัวครับเมียเพิ่นเข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว
เอาผู้ใดสั่น
ครับทิมตัว
โอ้ทับทิม
เมียเพิ่นเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วคุณนาย
นึกว่าจะอันแม่
อาบน้ำก็ทาเตรียมตัวนอนแล้ว
เบ
อาบน้ำทาแป้งเรียบร้อยแล้ว
ย เบยคักแถววะ เฮ้ยเฮ้ยเอาจับหางต่อหางบางเยอะจับเป็นบ่
โอ้
ผู้เบาเว้ย
กระเป๋าเบียง
ผู้เบายัง
เปล่าน้ำที โอ้โอ้เอาสิเทพอได้บ่นี่เอา
อย่างนั้นเลยเดี๋ยว
เทพอบ่หึลัดไปหาผู้เหลือผุ่นกองใหญ่ๆผู้เหลือผุ่น
ไปพากันลัดไปเถอะ
ผุ่น
ไป
กองใหญ่ๆผู้เหลือผุ่น
ไป
พี่ปีว่าถูกใจจังเลยว่าสันว่านี่ ยืนกินข้ากองบ่
มาพี่มาพี่เอากระเป๋ากล้วยมาไว้ก่อน
ไปกินญี่ปุ่น
แต่บอจ้า เนี่ยหวงกระเป๋าละ <laughs> พอเป๋าเอากระเป๋าออกไว้กันไว้กันอันนี้กระเป๋าอีก
แต่ว่าบ่จกเนาะบ่ไปแต่วิไม่นี่แต่คั่วหาแล้วคั่ว
แต่ปีใหม่นั้นหอมกล้วยมันสิจกเหงาดาวดาวยังสั่นล่ะ
อันนี้เดี๋ยว
นี่พ่อกันอยู่หลังบ้าน
กำลังสิออกงานพอดี ก็ไปตลาดเด้
จ้า ย่านมันคำเด้
เริ่มกินก่อนเริ่มกินก่อน
กินให้หมดก่อน โอ้ยจะไปขอหยังน้ำแม่สี
เออถ้าได้ไปหมู่บ้านน้ำกันหาวผู้เป้าผู้เป้า <laughs> ม่วนคักเลย มังปลูกกระหอมดีเด้
นี่ค่ะ
<laughs> มังปลูกลุงนั่นล่ะเฮียนลุงอันของคุณพ่อน่ะอยู่ข้างเฮียนเจ้าภาพเพิ่น
นี่ห้องบุญคง ดีเตอได้หมองผูกบ่สั่นล่ะเอ้ยไปตั้งแต่3 โมงเช้าตื่นเต้นแห้ง
5 โมงไป5 โมง
งานเขาเริ่มโอ้ 5 โมงเช้างานเขาเริ่มบ่าย 3
โมงเฮาออกจาก
เออ
ตื่นเต้นบักคักไปก่อนบ้านก่อนเมี่ยงเขา
เพราะเฮาบ่ฮู้เวลาแน่นอน
เราจะไปหาซื้อบักพริกมาตำอันร้านค้ากับมื้อนี้ก็บ่มีบักพริกขายนะ บักพริกอันพอได้ตำอันเฮาสิตำบักพริกดิบใส่บ่นี้แกงผักขี้เหล็กบ่มีบักพริกตำ
โอ้ไปเก็บผักขี้เหล็กมาตั้งแต่
โอ้มื้อเช้านี้ไปเก็บข้างหน้าพุ่นล่ะ
ค่อยฝนมันบ่ตกห้ามมันบ่เป็นหยังดอก
แม่นอยู่ ไปกิน
เขากินบ่เป็น แม่แตนกลับแล้วนะ
บ่
ว่าแต่แม่แตนกลับแล้วบ่ได้แวะมาเล่นมาหาจักเทื่อ
ไอ้เหี้ยว่าแต่เป็นแต่กลับอะกลับละ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็บ่ได้มาไปหาเปเป้อยู่บ้าน
สิอื้อก็อื้อออกดีๆ
อื้อติ
อื้อหางเงยแล้ว อื้อออกดีๆ
ฮะ
<laughs> แต่ตายเดียวกันเลยทางนี้คือกันยางมาบ่ยอมปล่อยข้างทางมาหอนหมองน่ะปล่อยเลย <laughs> เก็บไว้แต่ไม่ปล่อยไว้บ้านน้องมิ่งว่าซั่นว่า
เก็บให้ป้าพี่เด้ เอา
มาฝากไว้บ้านน้องมิ่งว่าซั่น
เอา
เอ้ยเนาะ
เอา เอา
น้องหิวน้ำแห้งน้องแล่นหาน้ำเลยพุ่น
เอา
มาเร็ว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  ผู้บ่าวไทยบ้านอันผู้สาวแนวนี่ก็ย่างหาแต่แนวกิน โอ้ย ฮึบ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 อุ้ยคือฝ่าวแตะขาตีหาก็ออกน้ำกันเอา <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพญาเต็มเอ้ยเฮ้ยหย่อ ฝ่าวบักคัก
บักนั่นหาบ่ได้เพิ่นว่า
อยู่พี่ อยู่ใกล้คนบ่ได้บ่
น่ะน่ะ
บักนั่นละบ่ได้บ่ได้เพิ่นว่า
เออเออ
แช่มนัดอีก
นั่น
เราตีสวยมาเลย
ปลาแป้ง ปลาแป้งปลาแป้งเลย
สิไปไสล่ะนั่นสิไปส่งพี่ตี
ปลาแป้ง
ตีว่าแต่สิไปส่งพี่มันค่ำแล้วบ่ต้องไปส่งพี่ดอกมันค่ำแล้ว
ปลาแป้งเนาะ ยางไปยางมาอยู่นี่
บุ่ม
ปลาแป้งกัน รับแต่งกันเขานอน
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะแม่ๆก็อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจจ้าจ้ากันแล้วปี
เล่นตกดินแล้วได้นี่
จ้าไอ้สวยกันนะลูกเร็ว
ตัดหญ้า ใจสวยใจสวย
จ้ากันจ้ากันจ้ากันจ้าจ้าดิ
ใจดิ
บ๊ายบายค่ะ
ครับ